อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีกันท่านผู้ชมกันด้วยนะผมอยู่ผมนายเชษฐกับ BB STRIKE TV กันอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กับเกมซีเรีย อะไรแล้ววะลืมชื่อแล้วไม่ช่างมันเถอะซีเรียอะไรก็ช่างเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เกมให้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะโอเค วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมซีเรียอะไรสักอย่างอีกแล้วนะผม วันนี้ก็เราอยู่กับช่วงแวะมาเล่นนั่นเองกับเกมซีเรียอะไรไม่รู้นะครับผมจำชื่อไม่ได้ชื่ออ่านยากเกินนะ โอเค แต่วันนี้เราก็จะมาแวะเล่นเกมซีเรียนะผม ซึ่งเป็นเกมที่ผมเจอมาได้ช่วงหนึ่งแล้วแหละนะ ก็ เลยลองเอามาเล่นดูนะผมว่ามันจะเจ๋งสักแค่ไหนกันเชียวนะ โอเค เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงเดือนรอมฎอนนะผมเป็นช่วงเดือนถือศีลอดของชาวมุสลิมนั่นเองนะผม เราก็เลยจะมากระทำการ Jihad นั่นเองนะผม Jihad คืออะไรหลายคนอาจจะสงสัยนะ Jihad ก็คือการทำสงครามศาสนานั่นเองนะ ใช่ครับ เรามารบในตะวันออกกลางทั้งทีเราจะมาทำสงครามธรรมดาได้ไงล่ะครับผม เราก็ต้องมาทำ Jihad นั่นเองนะผมโอเค เลิกบ่นมากรีบไปเลือกอาวุธกันเลยดีกว่า ก็จะมีหลายคลาสให้เราเลือกนะผมอันนี้ผมเล่นเป็นฝั่งของ กบฏซีเรียนะ ซึ่งก็จะสนับสนุนโดยอเมริกาส่วนฝั่งรัฐบาลซีเรียก็จะสนับสนุนโดยรัสเซียนะ ฝั่งกบฏซีเรียเนื่องจากว่ามันสนับสนุนโดยฝั่งอเมริกานะผมก็เลยจะมีอาวุธของฝั่งนาโต้เพียบเลย เฮ้ย ไรเดอร์คลาสนี้ไม่เคยมาเห็นเลย น่าจะของใหม่แหละนะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เลือกคลาสไรเดอร์กับ STG 44 นะ ก็จะเป็นทหารได้เลยแหละไป พอเราได้คลาสเสร็จแล้วเราก็จะมา spawn อาวุธนะผม โอเคมา กระบะ คู่ใจในตำนานไปเพื่อนขึ้นท้ายรถไปเลย นั่นแหละ เยี่ยม โอเคขึ้นท้ายรถไปครับกระบะโตโยต้าคู่ใจขวัญใจชาวตะวันออกกลางทั้งหลายนะ Let's go ไปเลยเพื่อนไปกระทำการ Jihad เลย เฮ้ยศัตรู โอเคตาย ไม่มีเลย ดีครับท่านโอบามา ยึดจุดยาวๆไปนะ ใช่ไหมครับท่านโอบามาสวัสดีครับท่านโอบามา กูไม่ไหวแล้วกูขนาดแม่ง สั่งบุกตะวันออกกลางไอ้ชี้นี่ สั่งบุกตะวันออกกลางให้ตายเลยเกลียดขี้หน้ามันจริงๆโอเคเฮ้ยศัตรู กูตาย ไปครับรีบไปที่ C กันรีบไปที่ C ไปที่ C จุดเพื่อนเราอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่เพื่อนเราอยู่ตรงนั้นสิศัตรูอยู่ตรงนั้นนะต้องรีบไปที่ C ก่อนที่มันจะยึดคืนมาไม่ยึดคืนแล้ว มันกำลังยึด C คืน ไปไปไปนักรบ นักรบสินักรบอิสลาม ก็ต้องบุกไปยึดคืน โอเคระวังด้วยมันอยู่แถวนี้โอ้ด้านหลังมึงด้านหลังไอ้สัตว์ด้านหลัง ด้านหลังโว้ยด้านหลัง ชักปืนช้าชักปืนช้าให้ตายเถอะ เราไปยึด C คืนยึด C ยึด C ถึงแม้มันจะโดนเราจะโดนยึดทุกจุดแล้วเหอะ เฮ้ยมีฮอแล้วมีฮอนำว่ะเฮ้ยให้ไม่ได้อย่างนี้สิ ค่อยๆไปเพราะข้างหน้ามันอันตราย จอดในแถวนี้แหละ นู่น คุณพี่ใช้ปลดต่อเป็นไหมเนี่ย เอาตายตายแล้ว ตาย มันมี sniper งั้นเหรอเฮ้ย ดูเหมือนว่าเราจะได้เวลาเล่น sniper แล้วสิเอาจริงๆเกมนี้เนี่ยถ้ามันเพิ่มรถมอเตอร์ไซค์เข้ามามันน่าจะดีมากเลยนะเนี่ยช่วยประหยัดเวลาในการเดินทางเลย น่าจะได้ดีเลยแหละ เฮ้ยมันอยู่แล้วนะ นิ่งๆดียิงไม่ได้ โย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  ขอนิ่งๆ โยวัดเด
Yeah, boy.
วิ่งดิเอ๋อยู่นะเหี้ยอะไรละจ้า กัน กูก็คิดนี่กูคิดนี่อะไรของกู กูคิดอะไรของกูว่ากูเอารถถังเอาเนี่ยเอาเขาเรียกอะไรนะเอาปืนกล ไปยิงกับรถถังกูคิดอะไรอยู่วะ หมดเวลา โอเค ฝั่งนู้นชนะวะ ให้มันได้อย่างนี้สิ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับแมป Syria Shenanigans
Really, nigga?
อะไรสักอย่างนึงนะผมโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ map Syria ในวันนี้นะผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมโอเค ไม่มีอะไรแล้วไปแล้ว bye ปิดคลิปดิ
الشعب السوري ايد بايد نعمر سوريا من جديد، غير قائدنا ما منريد.